สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเห็นเพื่อนๆมีปัญหาในการติดตั้งตัวเกม Archeage Asia ของ LinePort ในการติดตั้งตัวเกมเพื่อเล่นเกมครับ มันจะต้องมีโปรแกรมที่อยู่ตรงกลางคอยเชื่อมระหว่างตัวเกมกับตัว Windows เพราะเครื่องไหนไม่มีโปรแกรมตัวกลางตรงเนี้ยหรือมันหายไป เกมมันก็คุยกับ Windows ไม่ได้ทำให้การลงเกมหรือเล่นเกมมันมีปัญหา โปรแกรมจำพวกนี้ที่ต้องลงไว้ในเครื่องเพื่อไม่ให้มีปัญหาในการเล่นเกมก็จะมี Directx แล้วก็ Microsoft Visual C++ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดเรื่องนี้เชิงเทคนิคเพื่อนๆสามารถไปฟังคลิปนี้ได้จากนายอาร์มนะครับผมแปะไว้ตรงนี้แล้วกัน Visual C++ ไล่ลงให้หมดเลยครับ ตั้งแต่ 2008 ถึง 2019 ลงทั้ง 2 แบบเลย ไม่ว่าจะเป็น x86 หรือ x64 มีเหลือดีกว่ามีขาดใช่ไหมครับ มันใช้พื้นที่ไม่กี่เมกเอง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด Visual C++ ก็น่าจะคล้ายๆกับ Directx เพราะหลายครั้งหลายโปรแกรมเวลาลงมันจำเป็นจะต้องมี Microsoft Visual C++ ในการใช้งานหรือลงโปรแกรม ในกรณีนี้ผมคิดว่าน่าจะจำเป็นสำหรับโปรแกรม LinePort หรือเปล่า ซึ่งไม่ชัวร์นะครับ เพราะผมไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้เลย เป็นการเดาเอาล้วนๆ แล้วอีกโปรแกรมที่ควรจะมีไว้ในเครื่องก็คือ .NET Framework จริงๆ เวลาลง Windows 10 เดี๋ยวนี้มันก็แถมมาแล้วล่ะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็สามารถเข้าไปเช็คได้ที่ Start Program Control Panel แล้วก็ Program and Feature เพื่อนๆก็จะเห็นว่า .NET Framework มีอยู่หรือเปล่า หรือเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่า โอเค สรุปโปรแกรมตัวกลางที่จำเป็นในการติดตั้งเกมก็มีเท่านี้ เมื่อเพื่อนๆลงโปรแกรมจำพวกนี้เรียบร้อยแล้ว เวลาเพื่อนๆลงเกมอื่นๆ หรือโปรแกรมอื่นๆ ก็เชื่อว่าน่าจะมีปัญหาน้อยลงแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ สวัสดีครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมจะอยู่ใต้ description นี้นะครับ เสริมอีกนิดนึงคือบางครั้งบางทีเวลาเราลบเกมหรือ <coughs> ลบโปรแกรมแล้วลงใหม่เงี้ยโดยที่ไม่ได้ใช้ตัว uninstall ในตัวของโปรแกรมนั้นทำให้บางทีค่า cache ที่เราลงไว้ก่อนหน้ามันไม่ได้หายไป บางโปรแกรมลงใหม่ไม่ได้หรือลงแล้วมีปัญหา เราแก้ง่ายๆเบื้องต้นด้วยการไปลงตำแหน่งอื่นแทนนะครับ ตำแหน่งอื่นก็คือตำแหน่งที่ไม่ใช่ตำแหน่งเดิม โอเค ขอให้โชคดีในการติดตั้งเกมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป